ครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบ่าวแอ๋วสิพาพี่พาน้องมาเบิ่งการประดับตกแต่งนะครับ ระบบไฟแสงสียามมื้อคืนนี่สวยงามอีหลีครับพี่น้องนะครับ สวยงามจริงๆ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเทื่อแรกที่บ่าวแอ๋วได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับ แถวพี่น้องชาวอำเภอส่องดาวนะครับ เอานะครับ เป็นผ้าทอพื้นเมืองนะครับ นำมาตกแต่งประดับประดาให้ความสวยงาม สวยงามมากครับพี่น้อง มีพี่นี่น้องมาบันทึกภาพนะครับ เป็นที่ระลึก ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวนะครับ เป็นงานประเพณีบุญเดือนสามของพี่น้องชาวอำเภอส่องดาว เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาพี่พาน้องนำไปทางนี้นะครับ เป็นทางเข้ามาที่เพิ่นตกแต่งอย่างสวยงามหลังครับ หลังจากมื้อนั้นบ่าวแอ๋วมาเบิ่งนะครับ ยามมื้อเว็น มื้อนี้มาเบิ่งยามมื้อคืนครับพี่น้อง สวยงามจริงๆ โอ้ ยอมรับ ยอมรับ ระบบไฟแสงสีนะครับ ระบบไฟแสงสีสวยงามนะครับ ตกแต่งประดับประดา เดี๋ยวอีกจักหน่อยเราจะเข้าไปเบิ่งสวนสนุกนะครับพี่น้อง อีกมุมหนึ่งนะครับ อีกมุมหนึ่งที่นะ เป็นมุมสนุกสนุกนะครับ เอา เดี๋ยวพานำก้นเพิ่นไปนะครับ ไปชมสวนสนุกนะครับ ซึ่งนะครับ บ่มีง่ายปานใดครับ ในเลาะแถวบ้านนอกเฮาจะมีสวนสนุกที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้
ให้แม่ค้าได้เลยจ้า
นะครับ
มา มา มาเอาตุ๊กตาตัวใหญ่ไปเลย
สวยงาม
ตุ๊กตา
เดี๋ยวพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวแอ๋วจะให้
ตาไข่พาโชค
พี่น้องฟัง
เท่านั้น
นะครับ นี่คือภาพรวมความสนุกสนานของพี่น้องนะครับ นะครับ นี่คือความสวยงามนะครับ เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาพี่น้องย่างชมนะครับ ย่างชมความสวยงามตกแต่งนะครับ ระบบไฟแสงสี สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับ กำลังบันทึกบ่าวแอ๋วพาเพลินอยู่ เดี๋ยวชมความสวยงาม
ความสวยงาม
เออ ความสวยงาม อ้าว แม่นหยังอันนี้ แบ้ก็มีบัดนี้ แบ้ก็มีบัดนี้ อ้าว มาเบิ่ง มาเบิ่ง แบ้ อ้าว บาดนี้มาเบิ่งแบ้พี่น้อง กินหยังล่ะนี่ เออ นะครับ นี่คือระบบไฟแสงสีสวยงามมากครับพี่น้อง โอ้โห นะครับ พี่น้องยังมาทันครับ วันนี้วันแรกของงานนะครับ ยังอีกหลายมื้อครับพี่น้อง โอ้โห สวยงามมาก
ลูกแม่ปลาได้นะครับ ปลาไม่ปักแจกตุ๊กตาดอกละตัวนะฮะ 20 บาท แจกตัวใหญ่กันเลยนะฮะ
เดี๋ยวบ่าวแอ๋วให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ บรรยากาศสวนสนุก สวนสนุกจริงๆ นะครับ นี่คือในอำเภอส่องดาวนะครับ เป็นเขตชนบทบ้านนอกนะครับ บ่น่าเชื่อว่าจะมีงานยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ นะครับ บ่าวแอ๋วก็เพิ่งเคยเห็นว่างานระดับ จังหวัดนะครับ แต่ว่ามาจัดอยู่ในระดับอำเภอน้อยๆนะครับ
เอาเลยได้ปลาได้นะฮะ
ก็สามารถทำได้ดียิ่งใหญ่มากนะครับ นี่คืองานในอำเภอส่องดาวนะครับ ถ้าบ่บอกพี่น้องอาจจะเข้าใจว่างานเป็นงานกาชาดระดับจังหวัด
มาเล็กก่อน
นะครับอ้าวไหลแล้วครับรถไหลแล้ว
แจกเลยดิ
นะครับรถไหลแล้วครับ
ปักแจกตัวใหญ่
โอ้สวยงามครับพี่น้องสวยงามมาก
ขอให้ปักนี่แหละ นั่นแหละ ขอเข้าไปเลยล่ะเล็กดีๆโอ้ยไปเอาแหลมเข้าละทำไมไม่เอาตูดมาเข้าเดี๋ยวมาให้ลองก่อน เวลาเราปาเราตูดชี้หน้าเข้าไปอย่างนี้นี่ลองดูสินี่พุ่งเข้าไปแรงๆลองดูสิมันจะปักไหมปึ๊บแรงๆเออนี่แบบนี้นี่ทำไมไม่ปาแบบนี้ไปเอาแต่แหลมเข้ามันก็ปักทั้งคืนเลยเออ
อันนี้ก็เป็นมุมสนุกสนานนะครับมุมยิงปืน
อะไรได้ปลาได้นะครับปลาไม่ปักแจกตัวใหญ่นะฮะ รับตุ๊กตาดอกกระตัวเอ้ยไปโดนเหล็กถ้าโดนโฟมได้ไปแล้ว
สวยงามมากสวยงามมากครับพี่น้อง โอ้โห
ให้มันโดนโฟมดิล่ะแผ่นโฟมตั้งใหญ่ตั้งโตทำไมไม่ปาให้โดน อ่ะ อะไรได้ปลาได้นะครับปลาไม่ปักรับตุ๊กตาดอกละตัว
มันได้ไหมล่ะ
ดอกเดียว20
เอาให้มันได้เอาให้มันได้
ดอกเดียว20 3 ดอก50ดอกเดียวปลาเลยเอาตูดมันเข้าละ เพียงเดียวดอกเดียวนี่รับข้างบนเออแบบนี้ได้แล้วนี่นี่เซียวเลยล่ะอยากได้ตัวไหนเซียว รับ เอาให้น้องหน่อยนี่ดอกเดียวแจกตัวใหญ่ไม่ต้องปักนะฮะ20 บาทแจกกันไปเลย
รับตุ๊กตาด้วย อันนี้บ่าวแอลนะครับ
แจกนะฮะนี่แจกกันไปเลย20 บาทนะฮะดอกละตัวเลยแจกกันไป
โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอด
เพียงเดียวเท่านั้นเองไม่ต้องปัก
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อะไรได้ปลาได้นะครับปลาไม่ปักแจกตุ๊กตาดอกละตัว เปรี้ยงเดียวเปรี้ยงเดียวแจก
โอ้
อะไรได้ปลาได้เด้อ แจกตุ๊กตาดอกละตัว เปรี้ยงเดียว
นี่คือมุมแห่งความสนุกสนานครับพี่น้อง สวยงามมาก เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาพี่น้องย่างเลาะอ้อมไปทั้งพุทธ นะครับอ้อมสวนสนุกสวนสนุกจริงๆนะครับ โอ้โหจัดได้ยิ่งใหญ่ครับ นะมาเป็นทีมงานมืออาชีพครับพี่น้อง นะครับอันนี้คืองานอำเภอนะครับอำเภอเล็กๆเท่านั้นเอง
อะไรได้ปลาได้นะครับปลาไม่ รับตุ๊กตาดอกละตัวนะฮะ
นะครับอำเภอเล็กๆเท่านั้นเอง แต่เขาจัดได้ยิ่งใหญ่ครับพี่น้องนี่คืออำเภอส่องดาว จัดได้ยิ่งใหญ่นะครับเดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาพี่น้องมาเบิ่งอีกมุมหนึ่ง นะครับชิงช้าสวรรค์ มุมนี้อาจจะมีคนหลายครับพี่น้องคนหลายอยู่ นะครับกำลังคึกคืนนะครับเป็นมื้อแรกของงานเท่านั้นครับพี่น้อง เหลืออีกหลายวันนะครับพี่น้องที่อยากจะมานะครับอีกหลายมื้อสามารถมาดูมาชมนะครับอีกหลายวัน วันนี้เป็นวันแรกนะครับของงานเท่านั้นเอง นะครับพี่น้อง โอ้โหสวยงามครับพี่น้องยอมรับยอมรับยอมรับ ยอมรับในมืออาชีพ นี่คือชิงช้าสวรรค์ ปกติจะมีเสียงเพลงแต่เพิ่นอาจจะทำพิธีทางศาสนาอยู่ครับตอนนี้ก็เลยงดใช้เสียงนะครับเพื่อให้พิธีทางศาสนาประกอบพิธีไปก่อนนะครับ อีกมุมหนึ่ง นะ สวรรค์จำลองเพิ่นว่า นะครับ มุมสนุกสนาน เอา อันนี้คือมุมสวนสนุกครับพี่น้อง วันที่13 14 15 16 17นะครับพี่น้องกุมภาพันธ์67นะพี่น้องมาเบิ่งได้นะครับที่หน้าที่ว่าการอำเภอสองดาวเอาซอยประชาสัมพันธ์ไป นะครับ
ไข่พาโชคใบละ20 บาท20 บาทของเราตักได้หนึ่งใบมีรางวัลทุกใบ ไม่มีฟรีไม่มี
อันนี้ยังบ่มีคนขี่นะครับ เป็นมื้อแรกของการเปิดงานนะครับ สวยงาม
ไข่พาโชคใบละ20 บาท20 บาทของเราตักได้หนึ่งใบมีรางวัลทุกใบ
โอ้
ไม่มีฟรีไม่มีฟาวสองมือล้วงกระเป๋าส่งเงินให้แม่ค้าได้เลยจ้า
อันนี้ก็จะเป็น การตักปลา เป็นการตักปลานะ
มามามาเอาตุ๊กตาตัวใหญ่ไปเลย
การตักปลา
ตุ๊กตาคิตตี้โดเรมอนสติชมะ
อ่ะอันนี้คือผ่านไปนะครับสำหรับ
ไข่พาโชคใบละ20 บาทเท่านั้น
ใบเดียวยายเก็บไม่ได้ ขออีก30
<laughs>
บาทให้สองหน่วย ตัวละ20 บาทนี่ตรงนี้เลยค่ะเลือกใกล้ๆเห็นไหมป่ามันลงไป เอาไปหนึ่งตัว
ไข่พาโชคใบละ20 บาท
แล้วแม่มาอีกไปยายไม่ลูก
20 บาทของเราตักได้หนึ่งใบ
โอ้
มีรางวัลทุกใบ
ยายไปยังไงนะหาแล้วได้เลย
ไม่มีฟรี
ฟ้าวโพดอย่าฟ้าวอะไรแม่เอ้ย
มือล้วงกระเป๋าส่งเงินให้แม่ค้าได้เลยจ้า
เดี๋ยวจ่ายตังค์ก่อน ขอยายมาขอยายมาลูก
ใจเย็นๆใจเย็นๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบลูก
เลย
ใจเย็นๆ
คิตตี้โดเรมอนสติชมะตักไข่พาโชคใบละ 20 บาท
<laughs> ใจเย็นๆไม่ต้องรีบ นะครับอันนี้คือมุมสวนสนุกนะครับสนุกจริงๆเด็กน้อยมากขนาด
อันนี้แถมให้
เดี๋ยวบ่าวแอ๋วให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งนะ ชมความสวยงาม
ใบละ 20 บาท 20 บาทของเรา
เดี๋ยวออกไปทางนอกนะครับพี่น้อง ออกไปทางนอกนะครับ งานยังมีอีกหลายวันนะครับ วันที่ 13 14 15 16 พุ้นละนะครับ มื้ออื่นนะครับ มื้ออื่นวันที่ 14 นี่ก็เริ่มมีมหรสพนะครับ สวยงามมากครับพี่น้อง เอา บ่าวแอ๋วย่างลัดตะพึดตะพือนะครับ มุมนี้สวยงามมากนะครับ เอา เดี๋ยวบ่าวแอ๋วพาย่างไปเบิ่ง ย่างไปเบิ่งนะครับ เป็นภาพที่จัดขึ้นเพื่อบันทึกภาพนะครับ ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก สวยงามครับพี่น้อง สวยงาม ยอมรับว่าจัดได้ดีนะครับ เป็นการร่วมแรงร่วมใจของหลายๆ ฝ่ายนะครับ พี่น้องชาวอำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ เป็นงานประเพณีบุญเดือนสาม เอาฝากพี่ฝากน้องไว้ในกันแล้วกันครับ นะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ บ่าวแอ๋วพาเพลินคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาม่วนนะครับ บ่าวแอ๋วมาอยู่ส่องดาวได้สักระยะหนึ่งนะครับ ก็เลยมาเห็นงานประเพณีที่สวยงาม กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ